หากคุณมีความฝัน ฝันที่จะบินไปให้ไกล ที่จะเห็นสังคมที่เคยอยู่นั้นดีขึ้น ที่จะเป็นที่ยอมรับ ที่จะสร้างโลกใบใหม่แห่งจินตนาการ ที่จะเห็นผู้คนได้ลิ้มรสชาติของความสุข ที่จะได้เห็นสิ่งที่เคยเป็นอยู่นั้นดีขึ้น ฝันที่จะเปิดโลกกว้าง ถ้าคุณมีความฝันเหล่านั้น เราขอให้คุณหยุดฝัน แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเป้าหมาย ลงมือทำ สร้างอนาคตที่คุณวาดฝัน จากปัจจุบันที่คุณมี เพราะมันถึงเวลาแล้ว เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง จงเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความจริง และกล้าที่จะแสดงพลังนั้นออกมา กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ตามให้กลายเป็นผู้นำ ผู้นำที่จะนำความก้าวหน้าสู่สังคม แน่นอนว่ามันจะไม่ง่าย แน่นอนว่ามันจะต้องท้อ แน่นอนว่ามันจะต้องพบเจออุปสรรค จงอย่ากลัว และนำความกล้าและความบ้าบิ่นที่มี ปลดปล่อยมันออกมา ให้มันเต็มไปด้วยความฝัน ความตั้งใจ และไปให้ไกลกว่าเดิม จงเชื่อในตัวคุณ เชื่อในเสียงเรียกร้อง เชื่อในความตั้งใจของคุณ ถักทอประดิษฐ์เรียงร้อยมันออกมา จงออกไปให้ความสุขและความสนุกกับการเป็นผู้ให้ จงยินดีที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่บนโลกใบเดิม และทำให้มันน่าอยู่กว่าเดิม ขอต้อนรับเหล่าอนาคตที่เต็มไปด้วยความฝัน สวัสดีทุกความแตกต่างและหลากหลาย พลังในตัวคุณบวกกับคลังแห่งปัญญา เป็นผู้ให้ด้วยใจบริการ สิ่งที่เต็มไปด้วยความกล้า สิ่งที่เต็มไปด้วยความท้าทาย บรรเลงมันออกมา เสียงแห่งความสุข เสียงแห่งความตั้งใจ สร้างมันขึ้นมา อย่ายึดติดกับสิ่งเดิม อย่ากลัวที่จะแตกต่าง ออกแบบมัน โชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมา เพื่อกำหนดเทรนด์ใหม่บนโลกใบนี้ อนาคตแห่งความฝัน อนาคตที่คุณรอคอย อนาคตที่ตัวคุณเป็นผู้กำหนด เพราะยุคสมัยของพวกคุณมาถึงแล้ว จงเชื่อมั่นในความฝัน มุ่งมั่นในเป้าหมาย เรียนรู้กับประสบการณ์ที่ได้รับ ตกผลึกให้มันก่อเกิดนวัตกรรม นวัตกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ นวัตกรรมที่เป็นทางออกให้สังคม เพราะมีอีกหลายชีวิตที่รอให้คุณมาทำให้ดีขึ้น รอให้คุณมาเปลี่ยนแปลง ถ้าคิดว่าโลกใบนี้ยังดีไม่พอ และจะรอให้โลกมาเปลี่ยนคุณ หรือคุณนั่นแหละ จะใช้พลังที่คุณมีเปลี่ยนโลกใบนี้ เปลี่ยนเป็นดีกว่าเพื่อทุกคน เพราะมันถึงเวลาแล้ว ที่จะเปลี่ยนแปลงฝัน ให้กลายเป็นความจริง